สวัสดีครับ คุณพ่อ คุณพ่อหยังครับ
พ่อสุรศักดิ์ พ่อผมครับ
คุณพ่อสุรศักดิ์เนาะครับเนาะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านบ้านลุงแสงจันทร์เนาะครับเนาะ เนี่ย พามาชมสวนทุเรียนเพิ่น ขั้นตอนการดูแล ระหว่างช่วงสิเฮาสิเอาหมากเฮาเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็สิขอสอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ย อันเฮาเฮาเฮาหมายไว้เพื่อหยังครับนี่หมายเพิ่น
เพื่อเราสิสะสมอาหารครับ
โอ้สะสมอาหาร
เพื่อซอยจำ มันจั่งย่างใส่ต้นได้โลด
โอ้ย่างใส่ต้นได้โลดเวลาเฮาสิให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยเพิ่นเนาะครับเนาะ
ให้ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนทางใบ
เออแบบว่าเฮาสิได้เล็งใส่เลยนี่โอ้เพิ่นใส่ฟางหมายเด้อครับ หมายไว้เพื่อเฮาเฮาเฮาสิจำต้นเพิ่นได้ง่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
เนี่ย แบบไอ้อีบัดนี้เฮาเฮาต้องให้หยังเพิ่นแหน่ครับให้พวกฮอร์โมน
ฮอร์โมน ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยทางใบนะครับ
ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยทางใบเนาะไปบัดนี้เฮาเฮาแต่งแต่งเนี่ยนะแต่งแต่งเพื่อหยังนะครับ
แต่งแขนงครับ
แต่งแขนงนะครับเนาะ
เพื่อจะเอาดอกมันนะครับ
โอ้เพื่อสิเพื่อสิเอาดอก
ก็เป็น เอา คือมันหม้อง หม้องส้นของแมลงอะ
เออ
ทำความสะอาดออก เพราะมันดูแลง่าย
เฮ็ดให้มันโล่ง
ให้มันโล่ง
ให้มันโล่งเนาะครับเนาะเราสิได้แนมเบิ่งพวกแมลงพวกนั้นได้ง่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
ไอ้บัดนี้ ทุเรียนนี่จักไร่เนาะครับเนี่ย
เจ็ด เจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่โอ้เจ็ดไร่ลุงใหญ่ถ่ายเบิ่งนะครับเนาะแต่ละต้น
ร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ดต้น
เนี่ยครับร้อยห้าสิบเจ็ดต้นต้นเกือบส่ำกันเบิดทุกต้นเลยครับเพิ่นดูแลจั่งใดคือจั่งได้งามได้แบบว่าเนาะครับเนาะต้นเสมอเปี้ยเลยครับเนี่ย โอ้ขั้นตอนดูแลนี่ทุเรียนสามปีกว่า คือนี่เพิ่นสิเริ่มเอาหมากแล้วเด้อครับเด้อเพิ่นสิเริ่มเอาหมากแล้ว
สอนเอาหมากปีแรกครับ
เอาหมากปีแรกจักจักมื้อให้ปุ๋ยเนาะครับเนี่ย
ก็คือ คือธรรมดาตั้งแต่ทำใบก็คือเดือนละสองเทื่อ
เดือนละสองเทื่อเนาะให้น้ำเด้อครับ
ให้น้ำก็สอง ให้วันเว้นสองวันครับ
สองวัน
สองวันให้เทื่อหนึ่ง
ให้เทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้นี่เด้อครับเด้อคนปลูกทุเรียนควรรู้การดูแลการรักษาบ่แม่นว่าเรื่องง่ายเด้ครับปลูกทุเรียนเนี่ยบ่แม่นของกล้วยๆเด้ครับ <laughs> เออเห็นแต่ว่าเพิ่นว่าปลูกทุเรียนก็สิปลูกนำเพิ่นโดยที่ว่าเราบ่ศึกษาเนี่ยจากผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อนก็ยากอยู่เดะครับก็ปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกอีกมาห้ารอบก็มีเดะบางคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นปลูกบ่ประสบความสำเร็จเนาะมีแต่การที่ว่าต้นแห้งต้นหยังมันก็บ่บ่เป็นสวนเป็นนั่นให้เราเดะคันเราบ่รู้ขั้นตอนการดูแลเนี่ยบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ
ขึ้นอยู่กับ สภาพดินนำ
สภาพดินก็ต้องเนี่ยครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคูเด้อครับเด้อเพิ่นสิไปเฮ็ดเป็นคูยาวไว้พู้นนะครับเนาะ ขนาดว่าเพิ่นเป็นโนนไร่แล้วเพิ่นก็ยังเฮ็ดเป็นคูเดะครับ เฮ็ดเป็นคูเฮ็ดเพื่อหยังน้อครับเนี่ย
เพื่อบ่ให้น้ำขังนะครับ ถ้าขังมันจะเชื้อรา
โอ้ โอ้ เพื่อ
เพิ่นว่า <laughs>
บ่ แม่นอยู่ครับ แบบว่า เพิ่น เพิ่นสิบ่ให้น้ำขังเนาะครับ เวลาเราให้น้ำว่าซั้นเถาะ
ครับ
โอ้
เป็นฝนตกปั๊บโหงก็คือมันเหือดไปเลยนะครับบ่ให้ขังบ่ให้ขังเหง้า
เออ คล้ายคล้าย คล้ายคล้ายกับทางลูกรังเนาะ
ครับ
ทางลูกรังเขาสิเฮ็ดค้อยออกทางข้างแม่นบ่ โนนกลางจั่งซี้มัน
กลาง
มันสิเด็ดน้ำเนาะ
อืม
โอ้ นี่ ก็นี่เด้อครับเด้อ หัวสปริงเกอร์เพิ่นก็สิวางประมาณนี้ล่ะ สามหัวเนาะครับเนาะ ต่อต้นหนึ่ง เนี่ย ไอ้ เป็นหยังคือจั่งวางสามหัวจั่งซี้ครับ
เพื่อเพิ่นว่าเพื่อยามกระแทกน้ำ ยามเอาเบ่งพูเบ่งหยังมัน มันจั่งง่ายเพิ่นว่า
อ๋อ
คือกระจายน้ำให้สู่
กระจายน้ำได้ดีว่าซั้นเถาะ
กระจายน้ำให้มันทั่วทรงพุ่ม
อ๋อ
ยามเบ่งพูยาม
อืม กระจายน้ำให้ใน ในตามที่ร่มมันอยู่เนาะ ให้เปียกเบิด
ครับ
นี่นะครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมี มีประโยชน์เดะครับ บ่แม่นว่าคิดอยากปลูกก็สิปลูกเอาเลย โอ้ย บ่รู้อิหยังนี่ บ่เหลือให้พอต้นเดะครับ
เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นก็เรียนใหม่ทุกปีคือกัน
ครับ
สมชื่อเพิ่นเอิ้นว่าทุเรียนนั่นล่ะ
เออ ทุเรียน ทุเรียนเนาะ ก็ต้องเรียนไปเรื่อยเรื่อยเนาะครับเนาะ
เรื่อยๆเรียนทุกปี
เรียนบ่รู้จบ
บ่จบ
<laughs> ศึกษาไปเรื่อยเรื่อย อ่า ลุงใหญ่ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ